นี่เอาอัฐิกระดูกคุณแม่ดาบัวสูงนะครับ เอามาไว้ร่วมกับ คุณพ่อแพงบัวสูงอยู่เจดีย์สีขาวตรงนี้แหละ วันนี้วันที่ 15 วันจันทร์ที่ 15 ธันวาคม 2558 นะครับ ได้เอากระดูกมาไว้ที่เจดีย์แห่งนี้แหละโดยลูกหลาน เพราะว่าคุณแม่ท่านได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมานี้ แล้วก็วันที่ 13 เมื่อวานนี้ วันนี้วันที่ 14 ดิไม่ใช่ 15 เนาะโทษที เมื่อวานที่ 15 13 ก็ได้เอาสรีระของคุณแม่ ไปเผาไว้ในวัด เผาเสร็จวันนี้ก็เช้า 14 ธันวาคม 2558 นะครับ ก็ได้เอากระดูกมาเก็บอัฐิมาแล้วก็เอามาเก็บไว้ ที่ตรงนี้ก่อนชั่วคราวไว้ ให้อยู่กับคุณพ่อโยมพ่อ เพราะว่าท่านเสียไปเมื่อปี 2555 วันที่ 6 กันยายนนี้คุณพ่อเสีย 6 กันยายน 2558 เสียวันนี้วันที่ คุณแม่ก็มาเสียตามอีก 3 ปีต่อมา คือวันที่ 9 ธันวาคม 2558 เสียก็ห่างกัน 3 ปี ก็เลยได้นำอัฐิมาไว้ที่นี่ วันหนึ่งก็จะทำใหม่ให้เป็นที่อยู่ของ บรรพบุรุษลูกเต้าลูกหลานตระกูลนี้นะครับ เอาไปส่งหลวงปู่หน่อยไปส่งหลวงปู่หน่อยน่ะ
ส่งหลวงปู่ส่งหลวงปู่ ผู้ใดล่ะไปแม่จะส่งหลวงปู่เนี่ย
เดี๋ยวพวกเราค่อยมาถ่ายรูปด้วยกันเด้อนี่คุณบอล
เอา
อันนี้เก็บไว้ซะก่อนเอาไว้เอาขึ้นรถไปนำก็ได้บ่เป็นหยังจะเอามาทีหลังมันไม่มีปัญหาหรอก
เดี๋ยวข่อยจะมาติดเอามาเขาที่หลังก็ได้ดอก เดี๋ยวข่อยจะมาใส่เอง
ไปก่อน เอาห่างๆไกลลิงไว้
เอาอันเอามา
ไปส่งหลวงปู่กันไป อันหมูนี่คือกันนี่เอาเสียวไปใส่นี่เอาไปพูดเห็นบ่เอามา เอากระดูกหมดเลยเด้อกระดูกคุณแม่ เอา ขอเพิ่นได้ไหมล่ะขอเพิ่นแน่ ขอเราบอก ขอตัว เอาพี่น้องลูกหลานบัดนี้มาคนสิถ่ายรูปให้นี่มายืนอยู่นี่ ลูกหลานพี่น้องมาแม่
หลาน